กลั่นลึกสุดใจน้าต๋อย เซมเบ้กับวันที่ต้องจากลา อาจารย์โทริยามะ อากิระผู้ให้กำเนิดดราก้อนบอลและการ์ตูนในดวงใจคนทั้งโลกเผยเคยคลาดกันเพียงนิด ที่จะได้เจอกับเรื่องราวแห่งความผูกพัน สี่สิบ ปีพลังคลื่นเต่าสถานฟ้า หนึ่งในท่าไม้ตายของตัวละครในตำนานโงกุลจากเรื่องดราก้อนบอลของอาจารย์ โทริยามะ อากิระนักวาดมังงะหรือการ์ตูนในตำนาน ที่วันนี้ได้จากลาแบบไม่มีวันกลับ เมื่อเขาได้เสียชีวิต ในวันที่หนึ่งมีนาคมด้วยภาวะเลือดออกใต้เยื่อหุ้มสมอง ในวัย หกสิบแปด ปี การจากไปของอาจารย์โทริยามะถือเป็นการสูญเสียครั้งใหญ่ ของวงการ์ตูนระดับโลกแน่นอนสำหรับคนไทยกับดราก้อนบอล ทุกคนจะนึกถึงน้าต๋อย เซมเบ้หรือนายนิรันดร์บุญยรัตน์พันธ์เพราะเขาเปรียบเสมือนอีกหนึ่งจิตวิญญาณของโงกุล และครั้งหนึ่งยังเคยฟื้นคืนชีพมาจากส่งแรงใจด้วยพลังบอลเกงกิ น้าต๋อย ใช้เวลาเรื่องความทรงจำอยู่ชั่วครู่ก่อนไล่เรียง เรื่องราวระหว่างตัว น้าต๋อยกับอาจารย์โทริยามะที่ทั้งคู่เกือบจะได้มีโอกาสพบกันแต่คลาดกันอย่างเฉียดฉิวเมื่อราว สามสิบเอ็ด ปีก่อนมีโอกาสเดินทางไปญี่ปุ่น ตอนนั้นเดินทางไปซื้อลิขสิทธิ์ขบวนการวิหกสายฟ้าเจ็ตแมมรวมไปถึงลิขสิทธิ์เรื่องดราก้อนบอลแต่ปรากฏว่าเวลานั้น อาจารย์ไม่ว่างพอดี จึงทำให้พลาดโอกาสเจอกัน เวลานั้นจึงได้ไปพบกับอาจารย์ฟูจิโกะฟูจิโอะ อาจารย์ผู้ให้กำเนิดโดราเอมอนแทนตอนที่มาพากย์เสียงแรกๆไม่รู้จักมาก่อน รู้แค่ว่าเป็นการ์ตูนมาจากจำแต่เมื่อมีโอกาสได้ไปญี่ปุ่น รู้สึกว่าอยากเจอเขา เราพยายามติดต่อเขาแต่เขาเป็นแนวทำงานหนักยุ่งอยู่ตลอด ยากมากที่จะมีโอกาสได้เข้าพบ เวลานั้น เสียใจไหมที่ไม่ได้เจอ น้าต๋อย เผยความรู้สึกว่าก็ไม่เชิงเสียใจ เพียงแต่รู้สึกพลาดโอกาสดีโอกาสดีทั้งที่มีคนของประสานงานช่วยเหลืออย่างดี ซึ่งทางนั้นก็ปฏิเสธอย่างมีมารยาทมากๆว่าอาจารย์ติดธุระจริงๆ แต่ทางเราเองก็ไม่ถึงกับติดต่อล่วงหน้าตอนนั้นคิดคำพูดไว้ไหมว่าอยากพูดอะไรกับอาจารย์โทริยามะนักพากย์การ์ตูนมือหนึ่งของไทย เผยว่าคิดไว้ในใจว่าอยากจะแนะนำตัวให้รู้จักบอกเขาว่าเราเป็นนักพากย์เสียงโงกุลและเซมเบ้ ส่วนโอกาสที่ได้ไปเจอ ฟูจิโกะฟูจิโอนั้นทางคนญี่ปุ่นที่เป็นคนนำเราเข้าไปเขาบอกว่าคนญี่ปุ่นชอบที่เราพากย์เสียง ใจแอน